สวัสดีครับวันนี้กับผมก้องนะฮะ อ่าก็วันนี้จะมาเล่นเกมนี้นะฮะ โอเค ก็ คลิปหน้าจะเป็นการสอนเปลี่ยนให้มันเป็นรูปแบบนี้นะสำหรับคนที่ยังไม่เป็น <coughs> ผมก็ทำไปหลายคลิปนะแต่ว่าเหมือนว่าจะมีคนติดตามได้น้อยมากเลย ก็รู้สึกเสียใจในตัวเองทุย มาลองเล่นมา ก็ ไงต่อ ส่วนใหญ่ผมจะถนัดเกมที่เล่นด้วยเมาส์นะฮะไม่ถนัดเกมที่ใช้หลายอย่าง เพลย์ไปเลยแล้วกันนะออม เกมเป็นเกมแนวนี้ เอาละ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  โอเค ก็ได้สามดาวกดอันไหนครับ อะไรครับ เอ่อ โอเคครับ แวน เอา
ข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ขโมยตังค์เพื่อนง่าย
เอ้ยกลับไปเอาก่อน เงินน้อยว่ะ ไงครับ
อร่อยไหมครับ
เกมแนวไหนครับ
ก็คุณบอกว่าถูกตังค์
โอเคสองดาวช้าไปสินะ ก็จะมีเราอัพเยอะแยะเลย โอเค อ่า โอเคครับ ก็ให้อัพบ่อยมาก แต่ผมจะอัพทุกอันไปเลย โอ้ย ยาวอุ้ย เก็บ อ่าเฮ้ ครับก็ ต้องปล่อยใช่ไหม ขอได้ชนไม่แรงก็จะได้ โอเคไม่มีอะไร โอเคไป อุ้ย ว้าว นะ จบ ก็มาแนะนำกันเพียงแค่อันนี้ก็เป็นการเล่นแบบหย่อนๆนะฮะเพราะว่าถ้าจะให้ผมเล่นแบบเทพๆก็ต้องไป แบบแคสใหญ่ๆเลยนะก็จบกันไปก่อนนะ